อ่านะครับวันนี้ก็ test POD HD ห้าร้อย เอ็กซ์ แล้วกันนะครับโอ้โหเข้าใหม่เพียบเลยนะครับใครอยากได้ก็จัดไปนะครับซื้อกับ JUMBOH GUITAR FIRE ก็จะ set up เสียงมาให้แบบนี้เลย อ่าเทพๆแบบนี้เลยนะครับใครอยากได้นะครับก็มาจัดไปได้เลย อ่านี่เป็นโหมดอ่านี่เลยครับ Studio Direct นะครับอ่าเราต่อเข้าหน้าตู้เลยนะครับต่อเข้าหน้าตู้เลย ครับบางทีบางท่านเนี่ยนะครับอ่าเพื่อนๆใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะ inbox เข้าไปถามนะผมก็เลยจะทำคลิปตอบให้เลยนะครับเราต่อกันที่หน้าตู้เลยนะครับอ่ะก็คืออย่างนี้ อ่าเสียบสายแจ็คนะครับต่อเข้าหน้าตู้ Marshall เลยนะครับอ่าเดี๋ยวหันให้ดูนิดนึงนี่เลยนะครับอ่าหน้าตู้ Marshall นี่เลยนะครับ อ่าแล้วก็ซัดกันเลยนะครับหัวแอมที่ใช้ หัวแอมที่ใช้ก็เป็นของ Mesa Boogie นะครับ ดอกนะครับก็เป็น วี สามสิบ นะครับสี่คูณสิบสอง วี สามสิบ ครับลองเอาไปปรับเล่นกันดู ครับอันนี้เราสามารถจะลดเกณฑ์ได้เพิ่มเกณฑ์ได้เลย อ่าประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเพิ่มเกณฑ์ก็จะมันมือเลยทีเดียว อ่าเห็นไหมครับประมาณนี้เลยครับก็จะมามันมือเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่าจัดไปนะครับก็ เร็วเลยกันนะครับผมนะใครที่จะซื้อสินค้ากับร้าน JUMBOH GUITAR FIRE นะครับก็จัดไปได้เลยเลยกันนะครับอ่ะโอเคจัดไปแล้วก็ฝากสบู่น้ำผึ้ง by Jumbo ด้วยเลยกันนะครับโอ้โหกำลังโปรโมทกันอย่างเมามันเลยนะครับสำหรับอ่า Facebook เลยกันนะครับอ่ะใครอยากหน้าขาวหน้าใสนะครับอยากไร้สิวก็จัดไปได้เลยนะครับจัดไปครับ